อ
ชีวิต
คนที่ไปกี่คนนะสิบคน สิบคนมีใครบ้าง อ่าตามนี้ เวลาที่เราจะมาเสิร์ฟนะคะ
เส้นทาง
เช่น
อาชีพ
วายุมานี่
อะไร
นี้ได้ อ่ะเธอถือ อ่ะก็จะมีผู้ช่วยไปสองคนดูนะคะก็จะต้องหันตาโลโก้ วันนี้เราไปวันที่สิบห้า ก็คือหมายความว่าอยู่ทางด้านขวาหูด้านด้านขวานะคะอันนี้เรากลับแต่ด้วยด้วยพื้นที่มันจำกัดนะคะเวลาที่เราถือ
ไม่เอา
เอาเดินลองเดินสิ
ให้เปียก
อ่ะสมมุติถ้าเกิดคนเดียวเดินกลับมาเดินกลับมา อ่าเดินอย่างเงี้ยหก หกแน่
มิ้นเข้าบ้าน
หกแน่ นะคะอ่าเวลาที่เราเดินถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะดูนะเวลาที่เราเดิน ถ้าเกิดเดินไปสองคน หนูจะต้องอยู่ด้านขวา ใช่ไหมคะหนูดูหนูอยู่ดูด้านขวาเวลาที่เดินไปสองคนเดินงี้อีกคนนึงก็เดินตามมา แล้วก็เข้าทางด้านอีกด้านอะไร ด้านซ้ายขวา
ขวา
ขวาเอาอายุมา ว่าอ่ะเดินชนอีกอันนี้คือสภาพแวดล้อมคือตรงนี้ใช่ไหมคะเอาอายุถือ หนึ่งไม่ใช่เดินไปกาแฟหกนะจ๊ะเดินเดินไปอาจจะจับอย่างนั้นอีกอ่าอ่าโอเคถือตรงนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ
เฟิร์นครูวานอะไรมา
สมมุติ คนที่ถือมั่นคง
เฟิร์นเอากระเป๋าครูลงมาให้หน่อยเดี๋ยวครูลงลิฟต์มาเลย
คนที่จะต้องไปช่วย ต้องรอบคอบ
กระเป๋าสีชมพูครูอะ ครูอยู่ห้องครูพรนะ
อย่างนี้
ที่อยู่ตรงโต๊ะครูเห็นปะกระเป๋าสีชมพูที่ครูถือใหญ่ๆอะ เออครูรออยู่ห้องครูพรนะ
ด้านขวานะ ดูนะคะตรงนี้ มันเป็นโต๊ะสัมมนา ขออนุญาตนะคะรับกาแฟค่ะ อยู่ตรงกลางนะอย่างนี้นะคะแล้วก็เดินต่อนำหน้า
ตอนแรกพี่เขาบอกให้ส่งไฟล์
เดินนำหน้า
ไม่รู้งงไปหมด
ส่งไฟล์ไปก่อนแล้วไปปริ้นไปให้เขาเขาจะไปเสนอใครเสนอเอเขาส่งไป
ใช่
ที่เรารู้ก็แบบนี้แหละที่เราคุยกันจบ
นะคะ
หนูบอกว่าพี่พับนกพับเป็ดด้วยนะเนี่ย
เออมีมีงานแม่บ้านอีกไงที่มีการสาธิตปูเตียงประกอบลีลา
แล้วก็มีแข่งขันปูเตียงเล็กๆด้วย
เออปูปูเตียงประกอบลีลามีเพลงอ่ะเปิดเพลงด้วยแล้วก็เปิดเปิดทีวีนำเสนอ
ใช่
อ่ะอย่างนี้นะคะฮัลโหลนักเรียนคะฟังดู เวลาที่ถือหนึ่งอย่าเข้าเข้าเกรงนะลูกนะเสิร์ฟให้รู้สึกว่า อย่าเอาตัวนี้นะจ้ะ ยิ้มด้วยนะคะ
ขออนุญาตเสิร์ฟ
ชากาแฟค่ะ
เอาเหรอเอาเหรอ
เออเอาเลย
อ่าพรรัตน์เชิญมาค่ะเสร็จเรียบร้อยเวลาเก็บ
เรียบร้อยชาชมพู
เวลาเก็บขออนุญาตนะคะ
ฉันกินน้ำแดงอ่ะ
ขออนุญาตเก็บนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะคะหนึ่งมีแก้วน้ำสองมีถาดกาแฟ อยู่ตรงนี้ นะถ้าเกิดว่าเป็นถาด เป็นถาดหนึ่งอย่าถืออย่างนี้สองอย่าเทินอย่างนี้สามต้องมือมั่นคงคือตรงนี้ถ้าเกิดคนถนัดขวาให้ถือซ้าย
ไปยังไง
แล้วก็จับด้านขวามือนะเวลาที่เวียนดู
จับต่อเลยใช่ปะ
เดินอย่างนี้นะคะถ้าเกิดคนเดียวได้ ประมาณนี้ ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะ
เอาไปให้ดีวะ
จับโคน
เครียดเลย
เนี่ยไอ้ความลับเนี่ยใส่ตู้เย็น
อันนี้เสิร์ฟลอยนะเสิร์ฟลอยแต่ถ้าเกิดเป็นเซต
พอรัด อันนี้ไปให้ครูอะไร
ไม่เอาเราหนูไปเอง
ริน
นะนี่ไม่นี่อยู่
นะคะ
มันต้อง train นี่ไงมันต้อง
เสิร์ฟ
train
ริน
เดี๋ยวไม่พอ
นะคะอันนี้นิชากับพอรัตเนี่ยครูให้มาคือเราจะต้องฝึกเสิร์ฟอันนี้เป็นการสร้างความมั่นใจเพราะว่าเวลาไปเสิร์ฟ ครูจะไม่ต้องพูด นักเรียนผิดนะไม่ครูจะไม่พูดครูจะให้เธอแก้ปัญหาตรงนั้นเลยแต่เธอต้องมีความมั่นใจในใจก่อนว่าเอ๊ะฉันทำได้ไหมเนี่ยไม่ใช่สั่นพอบอกอุ้ยครูให้เสิร์ฟรัฐมนตรีมือไม้สั่นไม่เอานะคะเพราะว่า หัวหน้าส่วนทางนั้นแล้วก็สำนักพระราชวังทางนั้นเขาก็คือคนเหมือนกันแต่เราจะแสดงความมั่นใจอย่างไร
ส่งคุณเหรอ อันนี้ ส่งคุณเหรอ โทรหาครูดีอยู่นะ
ก็ส่งก่อนนะคือคุณรู้ดี
ถามว่าครูไปสอนเรือนจำครูเหมือนจะกลัวนะแต่ครูก็ไม่กลัวเหมือนคนธรรมดาเหมือนกันนะอันนี้คือเสิร์ฟถูกไหม
เบอร์เขา ผมก็เป็นเบอร์คนติดลบ
คือไอ้ตรงนี้เราทราบเวลาเสิร์ฟหนึ่ง
ส่งให้ประสงค์ละ
อย่ายืนเท้าแบบนั้นเขาจะบอกเลย
เอาไม่ผสมเดี๋ยวพี่บอกอาจารย์ดีผสม
นะคะว่า เวลาที่เราเสิร์ฟบุคลิกมาสำคัญสองเฮ้ยมึงเฮ้ย เสิร์ฟน้ำให้กูหน่อยย่านะ ย่านะลูกนะเธอเราขอน้ำเธอหยิบอันนี้ให้นิดนึงแม่อายนะลูก เข้าใจนะลูกนะ รู้เรื่องนะคะเออเอาน้ำให้เราหน่อยโอเคนะคะคือคือหมายความว่าตรงนี้เราเป็นพนักงานบริการ
เดี๋ยวหนูเอาไปส่งที่อาจารย์ประสงค์นะคะ
อ่าเราก็จะมีความพร้อมในเรื่องนี้เราทราบเนาะอ่าอันนี้ถือ
ได้
อ่ะ
ไอ้
อยู่วางตรงกลางแขก อ่า
ไม่
ชุดเบรกเห็นไหมคะอ่ะหนูดูอ่าใช่แค่สังเกตว่าเวลาที่หนูวางตรงนี้กับตรงนี้มันต้องวางอะไรคะวางขวาเอาใหม่ยิบกับ พรรัตน์เชิญเอาแก้วน้ำมาวางต่อจาก ใครคะอ้าวเริ่ม จริงๆหลักจริงๆแล้วก็คือจะต้องเสิร์ฟน้ำก่อนอ่าเดินกลับมาตามตามเข็มนาฬิกา อ้าวบ้านนี้คะเชิญมาเลยค่ะบ้านนี้เชิญมาบ้านนี้เลยค่ะบ้านนี้เชิญ เมื่อกี้เมื่อกี้เราไม่ได้เสิร์ฟอย่างนี้ เข้าใจไหมคะ สมมุติว่าคนอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมคะอ่าไม่ต้องสมมุติละเอียดคนว่านัทพรนั่ง หรือว่านัชพรนั่ง
ถูกไหมเนี่ย โดนหัว
อุ้ยเห็นหน้าหนูปะเนี่ย
ถูกปะ
เห็นไหมคะ
ในการนามสกุลอะไรลูก
เวลาเสิร์ฟมาเธอถือถาดมาใช่ไหมคะเอาถาดมา
มีสระไหม
ถือถาดมา เวลาเธอทำงานอย่าให้เพื่อนขวาง เธอต้องยืนทางด้านซ้าย และคนที่มาคู่กัน ครูไม่ต้องมาสอนหน้างานละ แต่ครูต้องบอกให้เราแก้ปัญหาตัวละหนึ่งมายืนตรงนี้ใช่ไหมคะ หยิบ แต่ถ้าเกิดเราเราไปคนเดียวและอีกมือหนึ่งหยิบครูเคงไหมลูก คงเคง คือครูก็จะไม่จะให้เราทำไมคะขออนุญาตค่ะ ขวานะคะ
ครูพรหนูเพิ่มชื่อไอ้อะไรนะ
ขวาเฉียง
พิชยาลิศ
พิชยฤทธิ์อะแทนขวัญแก้วไปนะ
อ่ะ เออเออใช่
ได้ได้ครับ
แต่ก็เอาขวัญ
ให้ให้ผู้ชายมาดีกว่าเนาะ
ไม่ใช่ก็เอาไปได้ไม่เป็นไรแต่ใส่ชื่อไว้ขวัญแก้วมันฝึกงานไม่ต้องใส่หรอก
เออเออ เออเออ นี่ไงคะ ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็
พิชยฤทธิ์
จริงๆแล้วเราก่อนเสิร์ฟเราจะต้องหมุนก่อนหมุนหูมาตรงนี้
ว่าไปข้างหลัง
นะคะก็คือประมาณนี้
ใช่ครับพิชยะ
แล้วก็เดินกลับ station ไป
ไม่เรียนกับผู้ชายครับน้องชาย
คนนี้ก็เดินไปไม่ต้องสวนกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยว
พวกเป็นเรียน ทุกคนมันเรียนกันหมด
เออทำงานกันเดียว
จะมีตัว I ตัว U อ้าวเชิญค่ะ
อยู่ต้องเสิร์ฟ
หัวแขกไหมหัวแขกไหม
แม่สิ
ทำไม่ดีทำไม่ดี
เดี๋ยวหัวแขก สมมติหัวแขกอยู่ตรงเนี้ย
โอ้
หนูขอหนูขอกลับก่อนได้ไหมคะ
ทำไมอ่ะ
หนูไม่ทันรถ
อ๋อ
บ้านแกอยู่ไหน
ดอกค่ะแม่ครู
เราทำไม่มีรถเหรอ
คือรถหนูกลับรถลาลี
เหรอเอออ่ะ
ใช่
อ่ะตอนนี้มาเสิร์ฟ
ครูคะ
ไปตาม เรา
เค้ก
ด้านขวาปุ๊บ
ดูลูกค้านะคะว่าถ้าเกิดแก้วกาแฟหมด น้ำหมดครึ่งแก้วเติมน้ำเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแก้วกาแฟ นะคะหมด เขาบอกว่าเก็บได้เลย เราก็คือเก็บคนที่อยู่ทางด้านนี้คือมารอรับเพื่อน เราไม่แน่ใจอ่ะฮัลโหลมาทางนี้เธอมาทางนี้ อ่า มาทางนี้ อ่า เหมือนพอรัฐจะไปเสิร์ฟน่ะ ที่ครูกำลังจะบอกว่า เดี๋ยวเขาให้เธอไปเสิร์ฟร้านขนมอมยิ้มน่ะหมายความว่าเขาจะเป็นอาหารเป็นเซต สิ่งที่เราจะต้องไปเสิร์ฟคือหนึ่งเราจับอย่างมั่นใจสองเราก็วางอาหารเซตไว้สามถ้าเกิดสมมุติว่าเขาให้ไปตักข้าวใช่ไหมคะ ตักข้าวก็คือตักทีละทัพพี แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ให้ตักเขาให้ยกจานชาม ยกจานชาม หนูก็จะต้องเอาจานมาสี่จานไอสองจานสามจาน เห็นไหมคะหนูก็ต้องรินน้ำคือด้านขวา เสิร์ฟจานข้าว ด้านขวา เคลียร์อาหารทำให้มั่นใจอย่าไปคล่อมแขก เข้าใจไหมคะ เสิร์ฟด้านขวา เก็บด้านขวา หยิบ ข้าวทางด้าน ขวา วางอาหารมันเป็น section มีเป็นโต๊ะหนูไปทางด้านขวาขออนุญาตค่ะวางอาหารตรงนี้หรือหนูจะเข้าทางด้านขวา วางอาหารทางด้านนี้หนูเข้าทางด้านขวาวางอาหารทางด้านนี้จบไหมคะ step มันคือขวาตลอดแต่ถ้าเกิดเป็นราดซอสด้านซ้ายจบไหมคะเสร็จเรียบร้อยเวลาที่เราจะเก็บหนึ่ง ให้สังเกตดูอย่าจับปากแก้วสองจับโคนน้ำครึ่งแก้วการทำงานบริการรินน้ำให้มันก็จะเป็นการขายน้ำขายเป๊ปซี่ขายไวน์ นะคะแต่ว่าวันนี้ พรพิมลจะไปใช่ไหมคะ จะไปใช่ไหม และไอ้คนนั้นมันชื่ออะไร
อันนี้
วันนี้ท่านน่าใส่ชุดอะไร
นักเรียน
นักเรียน ใช่ไหม หรือเราจะใส่ชุดยูนิฟอร์ม
ยูนิฟอร์ม
หรือ เราจะใส่ชุดสีขาวแล้วก็เกงสแลก เท้าผ้าใบก็ได้
เราจะเปลี่ยนเด็กเหรอ
ถาดสองใบ
ขาดกลมห้า
อ่าถาดเหลี่ยมสองเอ้ยถาดถาดเหลี่ยมห้า
ถาดเหลี่ยมเท่าไหร่
ถาดสแตนเลสยี่สิบ
ใส่รองเท้า
อย่าไขว้มืออย่างนั้น
มือ
อ่ะเวลาดูนะคะเวลาที่เราเดินหนึ่งเดินเนี่ยความมั่นใจสองก้าวเฉียง
แล้วมันส่งมาอะไร
แล้วก็หยิบเก็บเคลียร์หยิบตรงนี้จับตัวนี้ หยิบตัวนี้แล้วก็หยิบตัวนี้แล้วก็ไม่ให้เอียง center ข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็เดินตามเข็มนาฬิกา เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาที่ station ชึบเห็นไหมสังเกตครูทำไมเฉียงครูจะไม่อยู่อย่างนี้แล้วก็มาเสิร์ฟดูนะคะครูจะเข้าทางด้านอะไรครูจะเข้าทางด้านขวาเฉียง แล้วก็ครูก็จะ เห็นไหมคะแนวเดียวกันเติมไม่ล้นแก้วนะคะให้อยู่ประมาณครึ่ง นะแล้วก็เดินหน้าต่ออย่าเดินถอยหลัง ห้ามเดินถอยหลังเราต้องเดินหน้า
ช้อนช้อนนี่เป็นอัน
แล้วก็เดิน คู่
เป็นอันแล้ว
เออกี่อันก็ว่าไปอ่ะเดินอย่างนี้นะคะอ่ะถือครูจะดูบุคลิกในเรื่องของการเดินอ่ะเชิญเดินเลยค่ะเดินแล้วก็วางเลยค่ะ
ช้อนหนึ่งอัน ครูไม่วางอะไรอ่ะ
อ่ะไปเอาชุดกาแฟมาละ อ่า เดินเลย เดินอย่าเดินลากเท้าอย่าเดินหลังค่อมเดินต้องเฉิดฉายแต่เฉิดฉายต้องดูด้วยว่ากาแฟหกหรือไม่หก อ่า อายุไปเอาถ้วยกาแฟในตู้มาอ่าเดิน เอาเดินมันจะวางก็วางเลยอ่ะ อ่ะให้ไอ้คนนี้อ้าวเดี๋ยวเดินลังเลอย่าตัดสินใจที่ช้าตรงนี้ไม่ใช่เราเสิร์ฟอยู่ตรงนี้คือผิดไหม ผิดแต่ถ้าเกิดเราเสิร์ฟดูเส้นทะแยง นี่ไงก้าวขวา แล้วก็จับตรงนี้ มันก็เป็นลักษณะเฉียงไหม เฉียงเอาเก็บ ก้าวขวาแล้วถ้าเกิดเราก้าวซ้ายขัดกันไหม อ่าจบไหมถ้าเกิดเราก้าวอย่างนี้คือมักง่ายวางไว้เลย จบไหมแต่ถ้าเกิดเราก้าวตรงนี้โอเคทางด้านนี้ ขออนุญาตค่ะ ขวา ขออนุญาตค่ะเราสามารถมาตรงนี้ได้ไหมล่ะแล้วก็วางเนี่ย ขัดไหม งงไหมจบไหม step เนี้ยเราต้องเข้าใจว่าหลักการเสิร์ฟคือหนึ่ง slope เหมือนเต้นลีลา ไม่เต้นลีลาแต่จริงๆไม่ได้เต้นนะคะเหนื่อยมากเลยนะคะเห็นไหมล่ะก็คืออย่างนี้เห็นไหมคะเดิน อ่ะจะล้มเซ นะก็คือตรงนี้เก้า เก้ามันจะได้ไม่เหนื่อยนะเก้าตรงนี้อ้าวเก้า ตรงนี้เฉียงเห็นไหมเฉียงไหมเห็นครูเฉียงไหมเฉียงไหมเนี่ยพอละเธอจะต้องแบบนี้คนที่จะไปต้องไปเสิร์ฟจะต้องเข้าเป็นอย่างงทิศขวาตลอดแต่ถ้าเกิดลาดเบา soft ด้านซ้ายไม่งงนะอย่างนี้นะคะอ่ะก็เดินเฉิดฉายอ่ะฉันจะเดินเก็บละเดินเก็บแก้วแล้วทำไงเก็บตรงนี้ได้ไหม ดูนะคะว่าเฉียงก้าวฝึกฝึกอย่างเงี้ยให้รู้ว่าเข้าซ้ายเข้าขวาใครที่เดินเดินผิดท่ากูจะตกตูดโอเคป่ะเชิญ
เก็บก็ขวา เอาขวาหมดเลยเหรอ หรือว่าเก็บซ้าย
เฮ้ยไอ้นกเราใส่เพิ่มรายงานไปยัง
ยัง
เออใส่ไปเลยเนาะใช่ไหม
ใส่อะไรบ้างอะ
เมื่อวานเราคุยเรื่องอะไรวะ
ไม่ต้องหมดก็ได้นะ วางไปแล้วเก็บแล้ว เก็บแล้วก็ต้องเก็บ
ไอ้นกมันมีสองตัวป่ะ
วางเก็บ
เอาแค่ตรงนี้จับตรงนี้ ไปสองคนจริงๆแล้วมันจะต้องเอากับข้าววางถาดเนี่ย ครบเซตเลย แต่ปอกไม่มีครูก็เลยต้องให้ไปคู่ไปคู่หมายความว่า วันพฤหัสพรุ่งนี้อาจจะต้องเป็นคู่เป็นหกถือถาดไปแล้วก็วาง จานข้าวอาหาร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 แล้วก็ขนมด้านบน เอานี่สองช้อน เข้าใจไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วางแล้วถึงเวลาก็ค่อยแกะแล็บแล้วก็รินน้ำเสิร์ฟร้อนหลักการเสิร์ฟน้ำหนึ่งห้ามล้นแก้วสองอย่างน้อยประมาณครึ่งนิ้วหรือ หนึ่งเซน สองแก้วสี่แก้วต้องเท่ากันหมดนะคะลองถือถาดแบบนี้ ปุ๊บอ่ะลองถือถาดแบบนี้ได้ นะคะลองลองเดินนี่ยังไม่ได้ใส่น้ำนะลูกนะ อ่ะตรงนี้ลูกที่
ไม่คู่ไปเดี่ยว
อ่ะ
อุ้ยเจ็บ
เวลาเราไปทำนะ
ไม่คู่
นี่เราเริ่มมอง ใช่ไหม ก็ไม่ไม่ค่อยเลี้ยว ก็ไม่กำลังจะบอกว่าอันนี้